สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูว่า ถ้าเราจะลดปุ๋ยในการปลูกผักฤดูร้อนเนี่ย เราจะต้องลดปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งในของผมเนี่ยผมปลูกผักไฮโดรน้ำนิ่งมาเนี่ยก็ตั้งแต่ปี 2017 นะครับ แล้วหน้าร้อนเนี่ยเราต้องมีการลดปุ๋ยเพื่อที่จะช่วยให้ผักเขาเติบโตได้ แล้วปีนี้เป็นปีที่ร้อนที่สุดครับ ผมทำคลิปวันนี้วันที่เดี๋ยวนับก่อนนะ 3 4 วันที่ 4 พฤษภาปี 67 ครับ ซึ่งช่วงนี้บ้านผมอากาศอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่ที่ 44 องศา ก็ถ้านับเป็น 40 องศาอัพนี่ก็เป็นเดือนแล้วครับ เพราะบุรีรัมย์มันร้อน แล้วข้อเสียของบ้านผมคือเวลาร้อนเนี่ยมันร้อนแบบไม่มีลมนะครับ มันร้อนเหมือนอยู่ในเตาอบเลย มันร้อนอย่างนั้นนะฮะ โหดร้ายมาก คลิปนี้ก็เลยจะพาเพื่อนมาดูว่า ถ้าเราจะลดปุ๋ยช่วยเนี่ย เราลดเท่าไหร่ แล้วแต่ละคนเนี่ยปริมาณการใช้ปุ๋ยมันต่างกันนะครับ3 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร5 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเราจะมาลดให้มันเท่ากันเนี่ย มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าอัตราการใช้ปุ๋ยนี่มันต่างกัน เราจะมาบอกว่าเท่านั้นเท่านี้ยังไงอ่ะมาดูครับในส่วนของผม ผมลดแบบไหนยังไง เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ อ่ะของเพื่อนๆอยู่ที่บ้านนี่อุณหภูมิกันเท่าไหร่ครับ เจอฝนกันบ้างไหมของผมเมื่อวานตอนเย็นนี่ เจอลมมานิดหน่อย ไอเราก็ดีใจครับว่าลมมามีฝนมาแน่นอน สุดท้ายหายจ่อย ฝนไม่มาครับ วันนี้ก็เลยพามาดูครับว่า ลดปุ๋ยในช่วงฤดูร้อน มันต้องลดเท่าไหร่ ใช้อะไรเป็นเกณฑ์ อย่างของผมต้องบอกกับเพื่อนเลยนะครับ ว่าผมไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ย เติมปุ๋ยครั้งเดียวเก็บผักขาย อากาศร้อนไหมร้อนครับบ้านผมบุรีรัมย์ร้อนไม่แพ้ใครอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญครับอีสานเนี่ยมันร้อนและร้อนแบบเสียเปรียบภาคอื่น ภาคอื่นอย่าง ภาคกลางภาคเหนือ เหนือไม่แน่ใจนะครับ ว่ามีลมหรือเปล่าเพราะผมไม่เคยไปเนาะ แล้วก็ ภาคตะวันออกภาคใต้นี่สบายครับ ลมทะเลโกรก ถึงอากาศร้อนถ้ามีลมทะเลเนี่ยสบายครับ ผักมันโตเร็ว ถ้าเจอลมนะครับ แล้วทีนี้ ต้องลดปริมาณปุ๋ย ไม่วัดค่าน้ำไม่วัดค่าปุ๋ยแล้วใช้อะไรเป็นเกณฑ์ใครบอก อันนี้ประสบการณ์ล้วนๆครับที่ทำมาหลายปี เพราะผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะครับ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ ก็คืออย่างนี้ครับ ปกติเนี่ยผมเติม4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรเนาะลังปลาแซลมอนผมตีเป็น40ลิตรเลย ลังกุ้งผมตีไป25ลิตรเลย กลมๆ ไม่ต้องเถียงผมหรอกครับ มันไม่เป๊ะหรอกครับว่าต้อง40 เป๊ะหรือ25เป๊ะ มันไม่ถึงมันเกินอะไรอย่างเงี้ย ก็เราตีเป็นเลขกลมๆเอาครับ เพราะว่าผมทำผักผมเมื่อก่อนผมทฤษฎีจ๋าและเป๊ะ สุดท้ายผมไม่มีผักขาย แต่ตอนนี้ผมทำแบบง่ายๆ ลูกค้าผมก็คือ ผมอยู่บุรีรัมย์ร้านไหนใหญ่ๆก็ลูกค้าผมซะส่วนใหญ่เหมือนกันแหละครับ ในส่วนตรงนี้ ทีนี้มาดูครับ 4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร รังปลาแซลมอนเติมกล่องละอย่างละ160ในช่วงปกติ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนฤดูหนาวเพิ่มได้ครับ จาก160เป็น175 180ได้ ผักจะโตเร็วขึ้น แล้วก็น้ำหนักดีขึ้น ไม่ต้องรอให้มันถึง40วันหรอกครับ ผมเก็บขายตั้งแต่อายุ32ถึง35วันก็เก็บขายหมดแล้วครับ ในช่วงฤดูหนาวนะ ฤดูฝนก็จะเก็บขายอยู่ที่34ถึง38วันก็เก็บหมดแล้วฮะในรุ่นนั้น พอมาถึงฤดูร้อน ฤดูร้อนผักมันไม่หนัก เพราะว่าอากาศมันร้อน พอมันร้อนมากๆเราต้องลดปุ๋ย แล้วรังกุ้งกับรังปลาข้อจำกัดของรังก็มีครับ รังกุ้งอุณหภูมิเขาไหวแค่ไหนรังปลาไหวแค่ไหนมันแตกต่างกันในช่วงฤดูร้อนนี่แหละครับ ภาคอื่นอาจจะไม่ค่อยเห็นผลแต่อีสานนี่แน่นอนครับ รังกุ้ง ยากครับถ้าร้อนระดับ44องศาเหมือนบ้านผมเนี่ย แต่ถ้ารังปลาก็สภาพอย่างที่เห็นเนี่ยก็มีขายครับแต่ช่วงนี้เอาของลูกสวนครับของเจ้าตัวนี่ ถึงแค่ตรงนู้น เมื่อกี้ก็เก็บก่อนอายุไปครับ ซึ่ง โอ้ไม่อยากจะบอกเลย7ต้น5ขีดนะครับ คือต้องเก็บเพราะว่า เมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่เมื่อวานหรอกคือช่วงนี้บุรีรัมย์ก็มีอีเวนต์แข่งรถเนาะแล้วทีเนี้ยโรงแรมที่ผมส่งเขาต้องการใช้เยอะ ซึ่ง เขาขอมาเราก็ต้องจัดไปแล้วพอ ผักไม่โตก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ทุกร้านของผมจะไม่มีผักไปประมาณ1สัปดาห์ครับเพราะว่าผักผมโตไม่ทันและของลูกสวนก็ โตไม่ทันด้วยเพราะว่าอากาศปีนี้มันร้อนมากๆจริงมันเลย ทำให้ผักเนี่ย มันโตช้าเหลือเกิน ทีนี้การลดปุ๋ย จาก4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตรต้องเป็น 3.5 ไหม ต้องเป็น 3.8 ไหม มันต้องใส่จุดข้างหลังให้เป๊ะหรือเปล่าไม่ครับ ไม่ต้องหรอก ผมใช้วิธีนี้ครับ ผมลดแค่กล่องละอย่างละ10 ซีซีแค่นั้นครับไม่ว่าจะเป็นรังกุ้งหรือรังปลา ไม่ได้เทียบอัตราส่วนที่ว่า1ลิตรเท่านั้นซีซี1ลิตร2ซีซี1ลิตร3ซีซีไม่ ผมจะใช้วิธีแบบนี้ครับอย่างรังปลาเนี่ยมันเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่ารังกุ้งเนาะ จากปกติเติม160ซีซี ผมก็ลดเหลือแค่150ซีซีแค่นั้น ส่วนรังกุ้งปกติเติม100ซีซี ผมก็จะลดเหลือแค่90ซีซีแค่นั้นเว้นแต่ว่าอากาศมันร้อนมากๆถ้าเพื่อนๆคิดว่าอากาศที่บ้านเพื่อนเนี่ยมันร้อนมากๆในส่วนที่เพื่อนๆที่ใช้ปุ๋ยผมนะ ผมก็จะให้ลดไปอีก5ครับ จาก150ก็เหลือ145ถ้ามันร้อนมากๆเพราะว่าพื้นที่แต่ละคนต่างกันเนาะครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าที่เพื่อนๆผมเนี่ยเขาอยู่มันร้อนขนาดไหนเราก็ดูสภาพอากาศเทียบเคียงส่งให้เขาดูว่าของผมอากาศประมาณนี้โรงเรือนผมเป็นแบบนี้มีลมพัดผ่านบ้างหรือไม่มีลมพัดผ่านผมเติมแค่นี้ ถ้าเขาคิดว่าเติมแค่นี้ไม่ผ่านให้ลดลงอีกสัก 5 ก็คือกล่องปลาเนี่ยก็เหลือกล่องละอย่างละ 145 กล่องกุ้งก็เหลือกล่องละอย่างละ 85 แค่นั้นครับ แต่การลดปุ๋ยมากเนี่ยมันทำให้ผักโตช้า แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ ถ้าผักโตช้าก็ใช้ทางใบช่วย ทางใบใช้อะไรก็ปุ๋ยนี่แหละครับ ปุ๋ย AB นี่นะครับ1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ฉีดช่วงเช้าๆเนี่ยเช้าแบบนี้เช้ากว่านี้ได้ยิ่งดีครับ ฉีดบางๆ แค่นั้นนะครับ ผักจะโตขึ้น หรือพวกน้ำหมักนมสด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ฉีดไปเลยครับ ฉีดได้ แต่ว่าการจะให้ปุ๋ยทางใบนี่คือเน้นฉีดช่วงเช้าจะดีกว่าครับ เพราะว่ามันจะได้ให้ผลดีกว่าช่วงเย็น ช่วงเย็นเนี่ยสู้ฉีดช่วงเช้าไม่ได้ ไม่ต้องรู้เหตุผลหรอกครับ ถ้าอยากรู้ไป search หาตอนเช้าตอนเย็น ผักเขารับอาหารทางใบยังไง ผมอธิบายไปก็ยาว แค่นั้นแหละครับจะดีกว่า ถ้าจะเป็นการฉีดไล่หนอนไล่แมลง ผมว่าฉีดตอนเย็นจะดีกว่า ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ก็ปรับใช้เอา อย่างการลดปุ๋ยเนี่ย ถ้าถามผมว่าต้องลดเท่านั้นซีซีต่อน้ำเท่านี้ลิตร ถ้าปุ๋ยเราเนี่ยแตกต่างกันเนี่ย อัตราการใช้แตกต่างกัน มันก็ไม่สามารถใช้ได้ แต่ถ้าถามว่าผมใช้แค่ไหน ก็ตามในคลิปนี้แหละครับ ถ้าเพื่อนๆใช้อัตราส่วนผสมที่น้อยกว่า หรือมากกว่าก็ปรับใช้เอาครับ เอาที่ง่าย ๆ เลยก็ไปถามว่าที่เราซื้อปุ๋ยมาเนี่ย ต้องลดเท่าไหร่แบบไหน ตรงนี้จะง่ายกว่าครับ ง่ายกว่ามายิ่งบางทีก็พิมพ์ถามผมเนาะผมก็ถามว่าใช้ปุ๋ยเท่าไหร่พอบางทีผมบอกไปมันอาจจะคลาดเคลื่อน เพราะว่าอัตราการใช้ปุ๋ยแต่ละเจ้าเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ ก็ลองเอาแนวความคิดแนวการทำของผมไปปรับใช้เอาไม่ยากหรอกครับทำผักอะ่ะ ไม่งั้นผมอยู่บ้านนอกแบบนี้ไม่มีผักขายตามร้านอาหารใหญ่ๆหรอกก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ในส่วนตรงนี้เพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ก็ add ไลน์มาเลยผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกคลิปที่ทำเกี่ยวกับผักสลัดนี่แหละ ก็ถามไถ่กันได้ครับ มีแบ่งกันไปใช้ไปปลูก ถ้าถามว่ามันดียังไง มันก็ไม่ดียังไงหรอกครับ อย่างน้อยผมก็มีผักขายแค่นั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รากไม่ค่อยออกเลย หน้าร้อน
ตอนนี้ทางสวนก็มีผลิตภัณฑ์เป็นพริกป่นคั่วมือเลยนะครับคั่วเอง แล้วก็ที่สำคัญครับตำเองด้วยตำกับมือด้วยครกตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าผมขนาดใหญ่มาก พริกป่นที่คั่วเองตำเองแบบนี้นะครับ รสชาติจะเผ็ดแล้วก็กลิ่นหอมมากครับ เก็บไว้ได้นาน ซึ่งผมขายกระปุกละ 89 บาทครับ ค่าส่งครั้งละ 30 บาท เก็บปลายทางได้ครับ นี่ฮะพริกป่นเก็บไว้ในกระปุกแบบนี้ เก็บไว้ได้นานกลิ่นหอมหยิบใช้ตอนไหนก็สะดวกครับ มีติดครัวไว้ดีแน่นอนครับ